สวัสดีค่ะ เซลแพรวานะคะ วันนี้จะพามาดูเป็น MU-X ELEGANT นะคะ แต่งเป็น MU-X RS นะคะ ที่แต่งขึ้นมาก็คือจะเป็นคิ้วตรงล้อนะคะ จะเพิ่มเป็นสีดำแล้วก็โลโก้ RS ด้านข้าง แล้วก็จะเป็นเบ้ามือจับของเอ่อ RS แต่ว่าตัว RS จริงๆ จะไม่มีเบ้ามือจับนะคะ แต่ว่าลูกค้าก็คือเพิ่มมาเองนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ อันนี้ก็คือจะยังเป็นเดิมๆ แต่ลูกค้าจะติดเป็นกันรอยอท้ายเพิ่มนะคะ ที่เขียนว่า MU-X นะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปชมด้านในกันบ้างนะคะ MU-X ELEGANT ตัวนี้นะคะก็คือเป็นกุญแจแบบรีโมทให้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นปุ่มแบบ Push Start ด้านในนะคะ ลูกค้าไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มก็คือเป็น Elegant เดิมๆเลย ส่วนด้านหลังนะคะ อันนี้จะเป็นเบาะหลังนะคะ สามารถพับได้ก็คือพับราบลงไปได้เลยแบบนี้นะคะ จะสามารถจุของได้เยอะนะคะ เดี๋ยวยังไงแพรพาไปชมรอบคันอีกครั้งนะคะ หากลูกค้าสนใจนะคะ ติดต่อเบอร์ตามนี้ได้เลย หรือว่าแอดไลน์นี้ได้เลยนะคะ